โคกหนองนาพาชีวีนำวิถีแห่งความพอเพียง แปลงโคกหนองนานายเสกสรรแสงใบ หมู่ที่ 7 ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีการจัดสรรพื้นที่ ออกเป็นส่วนๆสำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ไม้ผลที่สร้างรายได้ให้กับแปลง อีกทั้งยังมีการปลูกผักหมุนเวียนตลอดปี สามารถสร้างรายได้ให้กับแปลงอย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งอาหารสำหรับคนในชุมชน จากการปลูกผักสวนครัวและนำสู่ตลาด
มื้อนะครับ เพราะว่าร่วมด้วยช่วยกันครับในการเฮ็ดพืชผักสวนครัวครับครอบครัวกับ การความสามัคคีในครัวเรือนนะครับ ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็หางานให้เจ้าของ ผักหอมบัวก็ขยายออกมาหลายเติบเลยนะ
ภายในแปลง มีการปลูกไม้5ระดับตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ อาทิเช่น ไม้กลาง ปลูกกล้วย ไม้เรี่ยดิน ปลูกถั่ว ไม้เตี้ย ปลูกพริก และยังมีการจัดศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงกบภายในแปลง
ผม
และเรื่องของการปลูกไม้ไผ่เพื่อนำไปแปรรูป
ถ้าเอาหนอมันนั่งดินหลายมันก็ เปื่อยนะ เอาไปเฮ็ดมันก็เปื่อยก็เอามันขึ้นยาวแน่จังสิเพิ่นว่า โบราณว่า ก็เชื่อนะครับ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแน่เอาไปต้มกินต้มไปกินน้ำแน่
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาโคกหนองนาแห่งนี้สร้างรายได้ให้กับเจ้าของแปลงอย่างต่อเนื่อง และยังมีอีกทางหนึ่งคือ
ครับอยู่โคกหนองนาถือว่าเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับมื้อนี้ก็จะพามาเก็บเห็ดอยู่โคกหนองนานะครับ เห็ดออกพี่น้องเห็ดออกอยู่ใต้ต้นย่างนะครับ ต้นย่างหน้า เห็ดออกหลายเติบนะครับ ครับอันนี้ก็เก็บได้นะครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เก็บนะครับ โอ้แต่อ่อนสอนนะครับ
โคกหนองนาโมเดล ความพอเพียงที่จับต้องได้สร้างสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน